นี้กลับมารีวิวนะคะ วันนี้จะมาโชว์ครบการใช้ avianceONE นะคะเซรั่มวันทั้งเซตเลยนะคะ จากที่เราสอนใช้กันไปครึ่งหนึ่งแล้วเนาะก็วันนี้ค่ะกล่องนี้เหมือนเดิมนะคะก็แกะคือเก็บดีมากนะคะ เพราะว่ามันกล่องมันสวยเนาะแล้วก็ วันนี้จะมาโชว์ของแถมด้วยนะคะกระเป๋าสวยมากๆเลยเนาะก็เริ่มที่อันนี้อันแรกเลยเนาะวันอันนี้ทุกคนรู้จักกันไปแล้วนะคะ อันนี้เป็นภาค2นะคะ ใครไม่ได้ฟังภาค1ก็คลิปแรกเนี่ยก็ไปฟังกันได้เลยเนาะ อันนี้กู้ผิวค่ะ Skin Rescue นะคะบีบเลย เดี๋ยวต้องบีบนี้ เทขึ้นมา เป็นอย่างนี้นะคะ หนึ่งหยดนะคะ แล้วก็ไรเซอร์นะคะโบก็เป็นคนที่ หน้าแห้งเนาะแล้วก็ชอบมาร์กหน้าบ่อยด้วย ก็เลยขอสัก2หยดเนี่ยดูเนื้อ เซรั่มเขาสิคะ ดีมาก เป็นมอยส์เจอไรเซอร์แต่ไม่ไหลลงมือเลยเห็นไหมคะ พอดีอย่างนี้โอ้โหเป็นเนื้อ water ผสมกับเนื้อเซรั่ม แล้วอันนี้ค่ะ อยากให้ผิวใสกระจ่างใสนะคะ เพราะบางทีเนี่ย กินอะไรของทอดอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วหน้ามันก็คล้ำๆนอนดึกแบบนี้นะคะ เจอแสงไฟนะคะ คือแบบเอาอยู่มากนะคะสองตัวเมื่อกี้จะบอกว่า ดีมากนะคะโบเป็นสิวตรงจมูกนะคะ เมื่อประมาณวันสองวันที่แล้วนะคะ ก็ทาเนี้ยกลายเป็นแบบมันได้ความบริสุทธิ์จากน้ำมอยส์เจอไรเซอร์ไปใช่ไหมคะ แล้วก็ Skin Rescue ของตัววันเนี่ยค่ะ มันทำให้สิวหายเร็วมาก แล้วก็รูขุมขนกระชับแบบทันทีอะเคยเห็นไหมคะบรรดาดาราที่เขาไม่ค่อยเหมือนมีรูขุมขนกันนะคะ อันนี้คือช่วยเลยนะคะ เซตหนึ่งเนี่ยถูกมากๆด้วยนะคะ ไม่ต้องไปยิงเลเซอร์อะไรกันทั้งนั้นนะคะ หรือคนที่ยิงเลเซอร์ก็แนะนำนะคะ ป้องกันฟื้นฟูผิวได้ด้วย ตัวนี้เพิ่มเติมเข้าไปก็ได้นะคะ จะได้ไปยิงมาแล้วก็ตามเนี่ย มันจะยิ่งทำให้ผิว glow มากขึ้นนะคะ ก็คือเรืองแสงกันไปเลยนะคะอ่ะอันนี้อยากผิวเรืองแสงได้นะคะ ก็ขอสัก2หยดเลยนะคะ2หยดแล้วนะคะ ต่อไปค่ะ คนที่บอกว่าไปทำ Ulthera มานะคะ แล้วสามารถเพิ่มเติมได้ด้วยตัวนี้นะคะ แล้วก็ตัวที่เหลือเนาะเนี่ยสำหรับลิฟต์ทำให้ยกนะคะ แล้วก็ทำให้ตึงกระชับนะคะ lift firm and tight นะคะ เอาด้วยนะคะ ขนาดยกหน้ามาเมื่อกี้แล้วเนาะ Collagenic Lift มาแล้วนะคะ แต่ก็ยังอยากจะใช้อันนี้อยู่นะคะ เพราะว่า เนื้อเนี่ย เป็นเนื้อพิเศษนะคะ ดูโอ้โห สวยมากนะคะ ให้ตึงกระชับ อันนี้เป็น ถ้าใครเคยใช้เจ้าตัวคอลลาเจนแมทริกมาเนาะ ก็จะ love ตัวนี้มากขึ้น เพราะเนื้อตัวนี้เบากว่า แต่คุณสมบัติกับผลลัพธ์เนี่ย เข้มข้นโคตรโคตรโคตรนะคะ เนี่ยเราแบบ ตอนบี้ที่มือเนี่ย ตอนผสมตอน blending ที่มือเนี่ยนะคะ มัน feel แบบดีมากนะคะ แล้วแป๊บเดียวก็ blend เสร็จแล้วนะคะ เราก็แปะไปที่หน้าแบบนี้ นะคะ แล้วกลิ่นมันหอมแบบ หอมแบบเจ้าหญิงอ่ะหอมแบบบริสุทธิ์นะคะ เป็นน้ำหอมอ่อนๆนะคะคนที่แพ้ก็ใช้ได้เพราะโบเนี่ยโคตรแพ้เลยนะคะแต่ก่อนหน้าไม่เคยชนะอะไรเลยนะ <laughs> เป็นภูมิแพ้ทุกอย่างเลยนะคะโดยเฉพาะที่ผิวไม่ใช่แค่ผิวหน้านะทุกส่วนเลยนะคะ อารมณ์ประมาณว่าแค่กินน้ำแข็งที่เมืองไทยหลังกลับมาจากญี่ปุ่นผิวก็เห่อแพ้ได้แล้วอะเอางี้เลยอะ แต่เนี่ย คืออ่อนโยนแล้วหน้าตึงกระชับได้ทันทีหลังทาเลยนะคะ ผิวโกลทันทีนี่ไม่ได้ใช้แอปนะโอ้โหคือขอบคุณผลิตภัณฑ์ avianceONE มากนะคะแล้วเขาก็จะมี กระเป๋าน่ารักน่ารักมาให้ด้วย บางคนซื้อเพราะกระเป๋าค่ะกระเป๋าสวยมากนะคะก็ประมาณนี้นะคะใช้กันง่ายๆนะฟื้นฟูเช้าฟื้นฟูตอนเย็นนะคะก็ดีมากๆเลยเซตเดียวได้4ครีมเลยนะคะ4เซรั่มแล้วก็สามารถมาใช้ผสมกันเนื้อ blend แบบนี้ เป็นเซรั่มวันนะคะพอขนาดผสมแล้วเนี่ยเนื้อก็ยังตอบโจทย์ความเป็นหนึ่งเดียวมากๆนะคือมันดูดปลื้ดแล้วก็ซึมเลยเข้าไปที่หน้ามากๆนะคะทาเมื่อกี้นึกว่ายังไม่ได้ทานะคะอยากจะทาอีกสักรอบเหลือเกินนะคะไม่ต้องเอาพัดลมไม่ต้องเอาอะไรมาพัดเลยนะคะเมื่อกี้คือทาแล้วซึมปลื้ด มันดูด ครีมอ่ะมันดูดจากที่มืออ่ะเข้าที่หน้าไปเลยแล้วตอนนี้หน้าเด้งนุ่มมากนะคะก็ประมาณนี้นะคะก็แนะนำมากๆเลยนะคะเซรั่มวันนะคะตอนนี้มี แถม กระเป๋าด้วยนะคะ